สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เราก็ยังคงอยู่ที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ซึ่งก็ องค์การยูเนสโกได้ขึ้นทะเบียนประกาศให้เป็นมรดกโลกครับ ตอนนี้ รายการนานาสาระกับอธิบดีธีระพงษ์ก็ยังคงอยู่ที่นี่อยู่เหมือนเดิมนะครับ โดยวันนี้จะพูดถึงว่าองค์การยูเนสโกเนี่ยได้บรรยายความโดดเด่นของเมืองโบราณศรีเทพ มรดกโลกล่าสุดของไทยไว้ดังนี้ครับ เมืองโบราณศรีเทพ หรืออุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นแหล่งทางวัฒนธรรมทวารวดีที่ดีที่สุดแห่งหนึ่ง ตั้งอยู่บนที่ราบลุ่ม ห่างจากแม่น้ำป่าสักไปทางทิศตะวันออกประมาณ 4 กิโลเมตร ซึ่งมีความสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 60-80 เมตร อีกทั้งเป็นศูนย์กลางการค้าที่สำคัญระหว่างภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือในช่วงปลายยุคก่อนประวัติศาสตร์ หลักฐานทางโบราณคดีบ่งชี้ว่าพื้นที่แห่งนี้มีการใช้ประโยชน์อย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ก่อนสมัยประวัติศาสตร์ตอนปลายราว 1,700 ถึง 1,500 ปีมาแล้ว จากการสำรวจพื้นที่ในรัศมี 15 กิโลเมตรจากเมืองศรีเทพโบราณ ได้พบแหล่งก่อนประวัติศาสตร์ต่างๆอย่างน้อย 6 แห่ง ได้แก่แหล่งที่อยู่อาศัย แหล่งทำเครื่องประดับหิน และสถานที่ประกอบพิธีกรรมหรือฝังศพ นอกจากนี้ยังมีการค้นพบลูกปัดและเครื่องประดับจากอินโดแปซิฟิก รวมถึงลูกปัดโมราและคาเนเลียน กำไลหยก และหวีงาช้างแกะสลัก ซึ่งเป็นหลักฐานสำหรับการค้าและการแลกเปลี่ยนระหว่างภูมิภาคด้วย ตอนต่อไปจะพูดถึงเหตุผลสำคัญ 3 ประการที่ทำให้เมืองโบราณศรีเทพ หรืออุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นเมืองมรดกโลก ติดตามรับชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอจากลาท่านไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ